ประชาชนได้หมด
วัตถุดิบที่คัดสรรอย่างดี กรรมวิธีที่พิถีพิถัน ส่งต่อคำอวยพรจากเราถึงทุกครอบครัว ขนมไหว้พระจันทร์ภัตตาคารเชียงกรีล่า ความอร่อย
เอนจี้มีเรื่องเล่า ตอนกฟผกับภารกิจสู่ความยั่งยืน ในยุคนี้เอนจี้เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนกำลังตัดสินใจเลือกซื้อรถใหม่ แต่ยังไม่มั่นใจว่าหากเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าเลยจะดีไหมนะ วันนี้เอนจี้มีภารกิจสำคัญที่จะมาช่วยสร้างความมั่นใจให้กับครอบครัว อี วี มือใหม่กันครับ
เย้ปิดเทอมแล้วอยากไปเที่ยวทะเลจังเลยครับ
พรุ่งนี้ไปกันเลยดีไหม
แต่เราขับรถ อี วี ถ้าไปไกลๆจะมีสถานีชาร์จพอไหม
สบายใจได้ครับ แค่เลือกแวะชาร์จที่สถานี Elex by EGAT ชาร์จเร็ว ไฟแรง แบบไม่มีตกครับ
ใช่แล้วครับ แค่จองง่ายๆ ผ่านแอป Elexa ครับ
แถมสะสมแต้มแลกของรางวัลได้ด้วยนะ
งั้นเดี๋ยวแม่เก็บกระเป๋าแล้วไปกันเลย เย้
ทั่วไทยแล้ววันนี้กับสถานีชาร์จ Elex by EGAT และพันธมิตรเครือข่าย Elexa กฟผ เดินหน้า ร่วมสร้างระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้าในสังคมไทยอย่างยั่งยืน ห้าสิบห้า ปีกฟผ ภารกิจแห่งความยั่งยืน
ชูชู อาหารเหลวโภชนาการครบถ้วน ผสมไฮโดรไลซ์แซลมอนโปรตีน ดูแลแมวทุกวัน
จะเพื่อนจะแฟนหรือแค่แอบชอบ English on Tour สัปดาห์นี้แจกประโยคภาษาอังกฤษเกี่ยวกับความสัมพันธ์ค่ะ ติดตามได้กับนนทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หลังเรื่องเด่นเย็นนี้ค่ะ
ฉันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอยากได้อะไรจากพี่โฟอีก แล้วก็ เฮ้ยกระเป๋า
โลกมันอยู่กับดวงฉันเหมือนเดิมอยู่ทุกวัน
ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิฉันน่ะสิคำว่าสำเร็จแล้วให้ได้แล้วแบ่งปัน มันเป็นยังไง ห้ามพลาดเด็ดขาดกับไลฟ์สไตล์ซีซั่นสองแล้วเจอกันค่ะ
ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
โอ๊ย เอ็งเป็นอะไร
ผมคบพวกคุณเพราะความรู้สึก
อยากแบ่งทุกข์แบ่งสุข
นี่มันแต่งสายฟ้าแลบขนาดนี้เลยเหรอ
เอ็งรีบไปดูพี่ยงเดี๋ยวนี้เลยท่าทางจะแย่แล้ว เฮ้ย มันมีผัวใหม่
สุดแค้นแสนรักวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบแปดนาฬิกา ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
เนสกาแฟกระป๋องโฉมเก่า อุ้ยโฉมใหม่ อร่อยเหมือนเดิม เพราะ
ใส่อาราบิก้าไง
โฉมใหม่แต่สูตรเดิม อร่อยตรงสเปคคนไทยเหมือนเดิม
เนสกาแฟกระป๋องอร่อยตรงสเปคคนไทยใส่อาราบิก้าลองเลย
ซื่อสัตย์ขาวสะอาด หอมติดใจ ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ใหม่ นิสสันนาวาร่า ทน พร้อม ลุย คัดจมูกเนื่องจากหวัดให้ส่วนผสมจากธรรมชาติช่วยบรรเทา ยาดมน้ำเซงเพียว กลิ่นยูคาลิปตัส อยากมาม่า ก็มาม่า มาม่าอร่อย
มาอีกแล้วค่ะ ความลับนางฟ้าสาว